เขารายงานมาว่ามันจะมีผีปีศาจอยู่ ซึ่งปีศาจเนี่ยสามารถเลียนแบบเสียงพวกมึงได้ อย่าเชื่อในสิ่งที่เฮ็ด อย่าเฮ็ดในสิ่งที่เห็น อย่าเชื่อในสิ่งที่พูด
เฮ้ย
อย่าพูดในสิ่งที่เป็น
เบนไม่เล่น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 ดิ เบนไม่เล่น เบน
ปอปิ้งเผาปอปิ้งเผาปอปิ้งเผา
ว่าโคตรเอ้ยเอาตัวตอมนี่ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไอ้บ่าวตายแล้ว ไอ้บ่าวตายแล้ว เร็ว เร็ว โค้ดโค้ด โค้ดโค้ด
ปลาปิ้งเผาปลาปิ้งเผา
ไม่ใช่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 
ปลาปิ้งเผาเร็วเร็วช่วยกูด้วยเร็วกูโดนจับแล้วไอ้ปลาปิ้งเผาปลาปิ้งเผาเอ้ยไม่ใช่ไอ้ราชาพาวเวอร์พาวเวอร์อานามาเวอร์เพื่อนเพื่อนเพื่อนกูตัวจริงกูตัวจริง
มึงไม่ให้ตัวจริงมึงไม่ให้ตัวจริงมึงไม่ให้ตัวจริงไอ้เหี้ย
ยอม ยอม ยอมยอม
มึงไม่ให้ตัวจริงเฮ้ยอันนี้เบนตัวจริงใช่ปะ
เจอตัวปลอม
ตัวจริง
โอเคนะกูขอถามหน่อยมึงเคยมีกิ๊กไหม
ไม่เคยไม่เคย
ชิบหายไอ้เบนตายแล้วไอ้เบนตายแล้ว
แอบไม่สันดานไม่ใช่ไม่ใช่
แกง มันมีเสียงติดๆว่ะเพื่อน
กูพูดถึงกูแบบนี้
เดี๋ยวเอาไปลงไฮไลท์
มึงเล่นดีอะไร
ค่าบอทได้
มึงเล่นไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเบน
<laughs>